กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันที่ อี พี ที่สิบห้าแล้วนะคะ พี่ก็วันนี้วันดีนะคะ ก็เป็นวันที่ ลุ้นและเสี่ยงโชคหวยออกนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ไม่ชอบในการเสี่ยงดวงหวยออกนะคะ ก็มาลุ้นกับพระกันนะว่าพี่ๆจะได้ปิดองค์ไหนบ้าง จะทันองค์ไหนบ้างนะคะ พี่ก็วันนี้นะคะ หนูมีพระมาให้เลือกชมทั้งหมด เก้า องค์ เก้า รูปเลยค่ะ พี่ก็สวยๆเก่าๆหลายองค์เลยนะพี่นะ ก็ถ้าใครนะคะสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หรือเบอร์โทรนี้สามารถโทรมาหาหนูได้เลยนะคะ ชื่อน้องโบนะคะ พี่ก็ ถ้าพี่ๆสนใจองค์ไหนนะคะ หนูลงราคาไว้ให้แล้วนะคะ ตามขั้นบันได ราคานี้ยังไม่ได้บวกค่าส่งนะคะ รบกวนพี่ๆบวกค่าส่งให้หนูด้วยนะคะ บ้านละ ห้าสิบ บาทค่ะ ส่งพัสดุไม่เกิน สี่โมงเย็นของทุกๆวัน หนูแจ้งพัสดุให้ทางไลน์นะคะ สำหรับใครที่เป็นเพื่อนกันทางไลน์แล้วนะสำหรับใครที่แอดไม่เป็นสามารถโทรมาหาหนูได้เลยแล้วเดี๋ยวหนูจะจดที่อยู่ จัดส่งพัสดุให้นะคะ ก็พระหนูตรงปกทุกองค์นะคะ ไม่จกตา สามารถดูรีวิวจากพี่ๆที่น่ารักในคอมเมนต์แต่ละ อี พี ได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับยอดติดตามที่เพิ่มขึ้นตอนนี้มาอยู่ที่ สามร้อย ท่านแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจมากๆ ใจฟูมากๆที่มีคนติดตามเพิ่มเพิ่มขึ้นวันละ ห้า คน หก คน โอ้โห แค่นี้ก็หนูก็ดีใจมากแล้วนะคะ พี่ก็ แม่ค้ามีตัวตนจริงส่งของจริงนะคะ พี่ถ้าสนใจองค์ไหนสามารถทักมาหรือโทรมาได้เลยว่าน้องโบ น้องโบบารมีพระเครื่องใช่ไหมครับ ก็พี่สนใจองค์นี้นะ อี พี ที่สิบห้า องค์ที่หนึ่ง องค์ละเท่าไหร่พี่สามารถจำราคาและบอกหนูได้เลยนะพี่นะ ก็ถ้าองค์ไหนรู้จักชื่อพระหนูก็จะแจ้งชื่อพระนะคะ แต่ถ้าองค์ไหนไม่รู้จักก็ จะจะบอกลักษณะเขานะพี่นะ ก็ถ้าเป็นทางของใครนะคะ ก็ถ้าถูกตาถูกใจพี่สามารถ ซี เอฟ ไปได้เลยหนูมีแค่ค่าส่งบ้านละแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะพี่ วันนี้มาเริ่มกันเลยที่องค์แรกนะคะ นี่ก็ องค์แรกลักษณะรูปร่างเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ อันนี้หนูไม่รู้จักเลยว่าพระอะไรนะคะ พี่ แต่ด้านหลังเป็นอย่างนี้ ลักษณะเขามาแบบนี้เลยนะคะ พี่ อืม พระบ้านๆนะคะ พี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นทางของใครนะคะ องค์นี้เปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ สวยมากเลยนะคะ ก็ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แต่หนูพยายามที่จะซูมให้ดูใกล้ที่สุดแล้วเพื่อที่จะ ไม่ต้องขอรูปภาพนะคะพี่ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ส่งให้นะ ส่งให้นะพี่ถ้าทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติม แต่ส่วนมากนะคะ ลูกค้าทุกท่านน่ารักทุกท่านเลยนะคะ ไม่ค่อยขอรูปภาพ เพราะว่าบางทีแบบ บางคนจะขอรูปภาพก็ได้ค่ะ เพราะว่าหนูส่งให้อยู่แล้วนะพี่นะ แต่บางคนแอดไลน์ไม่เป็นนะคะ หนูก็พยายามที่จะซูมให้เห็นเนื้อให้ชัดที่สุด เพื่อที่จะได้ไม่บางคนไม่สะดวกแอดไลน์ก็ลงราคาให้แล้วก็ซูมพระให้ใกล้ที่สุด เพื่อพี่ๆที่จะได้ดูตำหนิและรูปร่างลักษณะของเขานะคะพี่ ฐานเป็นอย่างนี้นะคะ องค์นี้เปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ บวกค่าส่งห้าสิบบาท บ้านละห้าสิบบาทเท่านั้นนะพี่ หนูมีบริการเก็บเงินปลายทาง การเก็บเงินปลายทางนะคะ หนูมีกฎอยู่หนึ่งข้อนะคะ พี่ๆกฎที่กฎนี้พี่ๆทำได้ก็คือ แจ้งชื่อที่อยู่ผู้รับให้ถูกต้องและชัดเจนนะพี่นะ เดี๋ยวมีพัสดุไปส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยค่ะ มียอดมียอดบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถจ่ายหน้าบ้านท่านได้เลยนะคะ พี่ถ้าไม่สะดวกโอน สำหรับลูกค้าใหม่ๆนะคะ สามารถโทรมาหาหนูได้เลยนะพี่นะ ถ้าองค์ไหนอยู่หนูจะแจ้งว่าอยู่ แต่ถ้าองค์ไหนไม่อยู่หนูจะคอมเมนต์ไว้ในคลิปนะคะ พี่ว่าองค์นี้ปิดไปแล้วนะ วันนี้นะคะวันดีนะคะ วันหวยออกก็มา บูชาพระกันไปก่อนได้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สองนะพี่นะ หนูเปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยบาท รูปร่างลักษณะเขาเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะพี่ หนูพยายามที่จะซูมให้พี่ๆเห็นรูปร่างลักษณะใกล้ที่สุดแล้วนะคะพี่ นี่เลย องค์นี้นะคะ เปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ เก่าๆเดิมๆเป็นพระบ้านๆนะพี่นะ องค์ที่สามนะคะ องค์ต่อไปนี่ เป็นรูปร่างลักษณะอย่างนี้นะคะ หลวงพ่อหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่องค์นี้ วัดหนองโพ เป็นเหรียญนะคะ พี่ มีหูมาให้อย่างนี้เลย ด้านหลังนะคะ เป็นยันนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ องค์นี้ก็เปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ หนึ่ง สอง สาม เปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยบาท บวกค่าส่งอีกห้าสิบบาท เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ แบงค์เทามีทอนแน่นอน กำแบงค์ส้มสีแบงค์สีส้มมาเลยเจ็ดใบ บวกค่าส่งอีกห้าสิบบาทนะพี่นะ หนูจะส่งจัดส่งของให้ไม่เกินบ่ายสามโมงทุกๆวันถึงสี่โมงนะคะพี่ รอรับของที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะพี่นะ องค์ต่อไปนะคะ มาลำดับที่สี่แล้วนะคะพี่ สี่ ห้า หก หนูเปิดอยู่ที่องค์ละแปดร้อยบาทนะพี่นะ อันนี้เป็นฤาษีลิงดำนะพี่ โอ้โห เก่าๆ อันนี้เก่าจริง เก่าแบบเก่าๆเดิมๆ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ พี่เป็นช้าง เหมือนมีใครขี่ช้างอยู่หรือเปล่านะ หนูไม่แน่ใจ ก็ เผื่อเป็นทางของใครนะ เขาเขียนอะไรเนี่ย เออภัย อะไรสักอย่างนะพี่นะ หนูพยายามซูมแล้วแต่ว่า เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ ถ้าไม่ถูกใจกรอบสามารถแกะกรอบออกได้แล้วเลี่ยมใหม่ได้นะพี่นะ กูผู้ชนะ ภัย ลีพิ นาศเหรอคะ ใช่ไหม แต่สวยมากเลยนะคะ องค์นี้เก่าๆบานๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้หนูเปิดอยู่แค่แปดร้อยบาทนะคะพี่ แค่แปดร้อยบาทนะคะพี่ บวกค่าส่งอีกห้าสิบบาทเป็นแปดร้อยห้าสิบบาทแบงค์เทามีทอนค่ะ ของหนูเล่นหลักร้อยนะพี่นะก็ถ้าใครไปต่อได้หนูยินดีด้วยนะคะพี่ องค์ต่อไปนะคะเป็นพระปิดตาหรือเปล่านะใช่ไหมเนาะแต่รูปร่างลักษณะเขาคล้ายๆเลยอันนี้นะคะเป็นแบบนี้เนื้อแบบนี้หนูไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเนื้ออะไรนะคะก็เป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะองค์นี้ก็เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะหนูเป็นคนเปิดส่วนพี่ๆเป็นคนปิดราคานะ องค์ไหนที่พี่ๆรู้จักสามารถคอมเมนต์ในคลิปได้เลยว่าองค์นี้คือชื่อพระอะไรนะพี่นะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะเอาไว้เป็นความรู้ของหนูนะคะพี่สำหรับใครที่คอมเมนต์ไว้ให้นะคะน่ารักมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่หนูอ่านทุกคอมเมนต์นะก็สำหรับ ใครสนใจสามารถแอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หรือโทรมาได้เลยนะพี่นะ รูปโปรไฟล์หนูเป็นชุดยูนิฟอร์มนะคะพี่อ่าองค์ต่อไปองค์ที่หกค่ะพี่ เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะ หลวงพ่อเงินนะคะหนูพยายามที่จะแซมให้ทุกๆคลิปนะก็สำหรับใครนะคะที่รอดูอยู่ทั้งจอบทั้งเป็นองค์นะคะสามารถรอดูได้ทุกๆคลิปเลยนะพี่นะก็พยายามถ้าลงมาพร้อมกันทั้งหมดก็คือ อาจจะตาลายนิดนึง เพราะว่าหนูเป็นคนพิจิตรนะพี่ บอกเลยว่าหลวงพ่อเงินนี่สวยๆงามๆปังๆเยอะมากเลยนะพี่นะ อ่าองค์นี้นะคะพี่เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ สวยมากเก่าๆเป็นพระบ้านนะคะพี่เป็นพระของคุณตากับของคุณปู่แฟนนะคะพี่ก็ ท่านอายุเยอะแล้วค่ะ หนูก็เลยลองจับทางดูโอเค พอแบบตอนแรกก็แบบชั่งใจว่าจะมีคนดูหรือเปล่าตอนนี้ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพี่ อย่าลืมกดถูกใจกดกระดิ่งช่องไว้ด้วยนะคะเวลาที่หนูลงคลิปแล้วมันก็จะแจ้งเตือนให้กับพี่ๆนะคะพี่ นี่ด้านฐานนะคะ ด้านบนค่ะ องค์นี้เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะมีค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทค่ะพี่ ต่อไปองค์ที่เจ็ดค่ะองค์ที่เจ็ดเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลย ทรงแบบ เดิมๆเลยนะพี่นะนี่วัดจุรามณีนะคะสมุทรสงครามด้านหลังเป็นยันอย่างนี้เลยนะคะพี่กรอบแบบเก่าๆอย่างนี้เลยเดิมๆอย่างนี้องค์ที่เจ็ดนะคะองค์นี้หนูเปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ องค์ที่เจ็ด แปด เก้าเปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะพี่มีค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทหนูเป็นคนเปิดแต่พี่ๆเป็นคนปิดนะคะถ้า ซี เอฟ หลายองค์ค่าส่งก็แค่บ้านละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะค่าส่งบ้านละห้าสิบไม่ใช่องค์ละห้าสิบนะพี่นะค่าส่งบ้านละห้าสิบนะคะย้ำนะคะว่าค่าส่งบ้านละห้าสิบไม่ใช่องค์ละห้าสิบบาท อ่ะอันนี้นะคะเป็นพระแบบนี้เออเหมือนเขาจะมีตอกอะไรตรงนี้เลยเนาะเนี่ยเห็นไหมคะตรงนี้ หนูก็พยายามที่จะซูมให้พี่ๆดูให้ชัดที่สุดแล้วนะพี่ก็อันนี้นะคะเปิดที่เก้าร้อยบาทเผื่อเป็นทางของใครนะคะว่าจุรามณีหนูไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพระอะไรนะพี่นะ แต่อยู่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ก็เพื่อเป็นทางของใครหรือใครตามหาอยู่สามารถมา ซี เอฟ กับน้องโบได้เลยนะคะ องค์ต่อไปนะคะ พี่เป็นเหรียญค่ะ นี่ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะพี่ องค์นี้ก็เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทเช่นกันค่ะ สวยมากเลยนะคะพี่ ด้านข้าง ด้านบน ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหน้าค่ะ เปิดอยู่ที่ เก้าร้อยบาทค่ะพี่ พูดผิดหรือเปล่าเมื่อกี้ เมื่อกี้หนูเปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะพี่ เจ็ดแปดเก้า องค์ที่เจ็ดแปดเก้า เปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะ องค์สุดท้ายค่ะ อี พี อี พี ที่สิบห้านี้ องค์สุดท้ายก็คือ องค์ที่เก้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะ ลักษณะด้านด้านล่างด้านหลังเขาเป็นอย่างนี้นะพี่นะ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ อ่าหนูซูมให้ดูแบบใกล้มาก ไม่ต้องใช้กล้องส่องพระก็ยังมองเห็นเลยนะพี่นะ ส่วนรายละเอียดเล็กๆสามารถโทรมาขอรูปภาพรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะพี่นะ สำหรับใครที่ไม่สะดวกแอดไลน์หนูซูมให้พี่แล้วนะพี่นะ อันนี้เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ก็เพื่อเป็นทางของใครนะพี่ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้สวยมากเลยนะคะวันนี้ฐาน เปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะพี่ พี่ๆท่านใดตามหานะคะนี่เลยหลวงพ่อทวด ด้านหลังเป็นยันสวยมาก องค์นี้สวยมากเลยค่ะ วันนี้นะคะหนูมีมาให้ดูทั้งหมดเก้าองค์นะคะหนูจะค่อยๆลงคลิปทุกๆวัน ถ้ากองเยอะๆจาก อี พี เดิมๆแล้วรู้สึกว่าแม่ค้างงมากเพราะว่าไม่รู้จักชื่อพระทั้งหมดนะพี่นะก็เลย เอามาจัดลำดับให้เป็นขั้นบันไดเนาะพี่เนาะแล้วก็สำหรับใครนะคะอันนี้หนูแนะหนูบอกเลยว่าของหนูราคาเน้นเขาเรียกว่าซื้อง่ายขายขายคล่องอันนี้เป็นพระเก่าเก็บของคุณปู่แฟนแล้วก็คุณตาของหนูนะคะพี่ก็ถ้าใครนะคะ ถูกตาต้องใจสามารถมา ซี เอฟ กับน้องโบได้เลยนะคะสามารถโทรยกหูมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะหรือแอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เช่นกันนะคะพี่ก็วันนี้นะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วก็ขอให้โชคดีมีโชคมีลาภกันทุกคนเลยนะคะพี่สวัสดีค่ะ